สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็รีวิวอาหารแปลกๆต่างแดนนะครับ นะฮะ นี่อยู่ย่าน การค้าย่านธุรกิจสำคัญของไต้หวันเลยนะครับ อยู่ที่ไทยเมืองไทเปนะครับไทเป แล้วก็หัวผมเนี่ยครับตึก ไทเป 101 นะครับ นะครับสูงจนแบบเมฆวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็ได้นี้มาจากร้านนะครับสะดวกซื้อนะครับ ร้านไฮไลฟ์นะครับตรงนี้ จะนั่งอยู่ตรงจุดตรงกึ่งกลางข้ามถนนนะฮะ เจอนี่เขาบอกถามน้ำอะไรเขาบอกหมี่เจียงนะฮะผมก็อ่านไม่เอาหมดแต่ว่า ถามว่าเป็นฮวาเซิงหรือเปล่าเป็นถั่วลิสงหรือเปล่าเพราะมีรูปถั่วลิสงอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็มีด้วยนะฮะแต่ว่าอันนี้ภาษาอังกฤษเขียนว่า rice milk นะฮะคือเป็นน้ำข้าวนะ ผมไม่รู้เขาอาจจะผสมถั่วลิสงหรืออะไรเงี้ย rice milk ก็เป็นพวกน้ำข้าวนะฮะ ราคาก็25 บาทนะ เดี๋ยวมา เขามี ที่ให้จอดตรงนี้นะครับก็ใส่หลอดลงไป ลองดูครับว่าเป็นน้ำอะไร น้ำข้าวแต่ว่ามีรสถั่วลิสงนะ คือไม่ใช่นมถั่วลิสง แต่ว่ามีรสของถั่วลิสงอยู่ แต่นวลเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่แต่ว่าก็กินได้เหมือนเป็นนมถั่วลิสงนะ ผมไม่แน่ใจ กินได้เหมือนเป็นนมถั่วลิสงเลย รสชาติอย่างนั้นนะ20-25ก็ราคาประมาณของเมืองไทยผมว่าก็ ใช้ได้นะฮะราคาแบบเนี้ย กินแล้วก็อิ่มเลยครับหวานๆหน่อย ข้นๆหน่อย น้ำข้าวกระป๋องญี่ปุ่นเอ้ยไต้หวันนะ นี่ครับ อยู่ตรงเกาะกลางถนนครับแดดกำลังดีครับวิวกำลังสวยนะฮะ ก็ รีวิวพวกของแปลกๆนี้มาฝากกันครับ เก็บเรื่องราวการเดินทาง มาฝากกันแล้วก็นี่ วิวตึก 101 ไทเปครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ